รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ร่วมกับ Get Star Digital เสนอ Get Star Art Show ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะ ตอนนี้โยก็ยังอยู่กับอาจารย์อยู่เหมือนเดิมนะคะ
ครับคุณสวัสดีครับคุณโยครับ
<laughs> ยังไม่ยอมไปเลยค่ะไม่ยอมไปไหนเลยค่ะแต่อาทิตย์ที่แล้วค่ะ
ไม่ไปครับอืมอืม
อาจารย์คะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงม้า
อืม
เออ
หมา
แล้วก็
กำลังสนุกกันอยู่
กำลังสนุกเลยนะคะเลยเห็นว่าอาจารย์ก็ได้รับการทาบทามให้ไปแสดงงานด้วยเป็นยังไงบ้างคะช่วงนั้น
อืม ใช่ ช่วงนั้นก็อาจารย์รัตนา
ค่ะ
ขอเชิญให้ไปร่วมงานเอาไปเอางานไปแสดงวันแมนโชว์
ค่ะ ค่ะ
โชว์คนเดียวที่สยามแกลเลอรี่เขา
ค่ะ
ก็ผมก็ทำงานเต็มที่แหละแต่ส่วนมากมีสีน้ำมันไม่กี่ชิ้นส่วนมากจะเป็น
อือฮึ
drawing mode
ค่ะ
เพราะ drawing นี่มันสนุก
ค่ะ
แล้วผม draw ไม่เหมือนใครไง
อืมอาจารย์ทำไงคะ drawing ของอาจารย์
draw เองใช้หมึกใช้หมึกดำ
อืมใช้หมึกดำในการ drawing
บนกระดาษบนกระดาษอาร์ตมัน
ค่ะ
นั่นแหละ
ตอนนั้นอาจารย์วาดอะไรคะ
ไอ้ละ ม้า
ม้าอ๋อค่ะ
ม้าอย่างเดียวตอนนั้นไม้ตอนนี้มาตอนนั้นไม่มีอะไรนอกจากม้าอย่างเดียวกำลังกำลังฝังหัวฝังใจอยู่กับไอ้ไอ้
ค่ะ
Wild and Free นี่แหละไปไหนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เออก็เลยเขียนมาให้อาจารย์รัตนาไปแสดง
ค่ะ
แต่มันก็เป็นการแรกเริ่มของผมที่ไปออกสู่สาธารณะที่ออกสู่ประชาชนทั่วไปที่เขา
ค่ะ ค่ะ ยังม้าที่เห็นข้างหลังนี้ละค่ะอาจารย์อันนี้ก็เป็นม้าเหมือนกันปีเก้าแปดยี่สิบปีแล้ว
ครับ
นะคะอันนี้นี่เป็นม้าชุดชุดยุคเริ่มแรกหรือว่าหลังๆแล้วคะ
ครับ ไม่เริ่มแรกครับเริ่มเริ่มหลังแล้วครับ
อืม
เริ่มยุคแรกเนี่ยผมวาดประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบสิบสองนะ
โอ้โหยังไม่เกิดเลยค่ะ
สิบสองนะ
อ๋อนั่นคือยังเลยค่ะอันนั้นคือม้าเริ่มแรกใช่ไหมคะ
เกิดได้ยัง เริ่มแรกสิบสองสิบสามนี่แหละประมาณนี่แหละไอ้นี่มันคลี่คลายแล้วมันออกจากป่าแล้ว
อืม ค่ะ มายุคหลังแล้ว ค่ะ
มันเริ่มมีแต่พลัง
แล้วตอนแล้วตอนที่พอหลังที่อาจารย์แสดงงานใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะพอหลังจะเปิดตัวสู่สาธารณชนแล้ว
อืมก็ทุกคนก็รู้จัก
ค่ะ
แล้วก็ต้อนรับพอเขียนงานมาก็ตอนหลังก็เพื่อนไปชวนไปแสดงอีก
อืม ค่ะ
ออกมาแล้วนะผมออกจากยูซิตแล้วนะ
ค่ะตอนนี้เป็นศิลปินอิสระแล้ว
ไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วทำงานไหนผมก็ไม่เอาแล้วแต่ผมถ่ายรูปเตรียมไว้
ค่ะ อ
เผื่อว่าไม่มีจะกินจริงๆก็จะเอาไปสมัครงาน
ืม อ๋อ
ตราบใดที่กูยังมีกินอยู่กูจะไม่ไปเด็ดขาด
เป็น จะเป็นศิลปินอิสระ
ก็จะอิสระอยู่เนี่ย
เป็นพ่อม้าป่าอย่างนี้
เนื้อมะป่าอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็เอาไป ชวนแสดง
ค่ะ
มีหลายคน
อือหือ
ที่ไปร่วมงานแสดงกันที่ดุสิตธานี
ค่ะ
ก็มีฝรั่งก็เอามาช่วยแสดงก็มีเอาผมไปช่วยแสดงเปิดงานวันแมนโชว์ก็มี
ค่ะ ค่ะ
ก็หลายครั้งมากมาย จนกระทั่งเราเริ่มอยู่ตัวแล้ว เริ่ม เขียนมาจนกระทั่งนั่นแล้ว
เริ่มอิ่มอิ่มกับม้าละ
ก็ กว่าจะอิ่มกับมันเนี่ยไม่ใช่ปีสองปีนะคุณ ไม่ใช่เขียนมาแล้วไปเขียนปลาแล้วไปเขียนบัวไม่ใช่อย่างนี้ใช้ไม่ได้
ค่ะ
มันต้องให้ให้รู้สึกกับมาจนเต็มที่แล้วเรายังรู้ว่ายังไปได้อีก
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะระเบิดระเบิดไปได้อีกมันยังสู้กับมันได้อีกจนสู้กับมันอย่างนี้จนกระทั่งวันหนึ่ง
ค่ะ
ระยะหลังก็ ไปเจออาจารย์ทวีนันทขว้าง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืมได้ไปเจออาจารย์ทวีนันทขว้าง
ค่ะ
ท่านก็เลยเมตตา ได้พูดได้คุยกันท่านกำลังเขียนรูปบัวอยู่พอดี
ค่ะ ค่ะ
เห็นแล้วโอ๊ย มันสวยนี่
เดี๋ยวโยจะพาให้คุณผู้ชมมาดูเรื่องบัวเราเรามาเดินดูตรงบัวเราจะได้พูดถึงบัวค่ะ
แต่ก็ เออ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 
อ่า แล้วพอเสร็จแล้วก็มาเจอท่านอาจารย์ทวีในทขว้างใช่ไหมคะ
ครับครับ ท่านก็เขียนบัวอยู่
ค่ะ
แล้วก็ต้อนรับอย่างดีนะ
ค่ะ
แต่เราดูแล้วเราประทับใจ
อือฮึ
ประทับใจในงานของท่าน
ค่ะ
ซึ่งท่านไม่ได้เอามาจากนั่นเอามาจากอารมณ์ของท่านเป็นใช่
อารมณ์ของท่านจินตนาการของท่าน
ใช่
ค่ะ
เออแล้วก็โอ้เรารู้สึกประทับใจรู้สึก เสร็จแล้วก็ ไอ้สิ่งนี้แหละมันติดตาเรามา
ค่ะ
ติดตาเรามา
อือฮึ
ขณะเขียนมาเรายังนึกบัว
นึกถึงบัว
เออเขียนมาอันนี้ก็นึกถึงบัวเอ๊ะ
ค่ะ
ต้องเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย
มันมันเหมือนเลยคะมันเหมือนว่ามีแฟนอยู่แล้วคนหนึ่ง
อืม ใช่
เดินมาเจอผู้หญิงอีกหนึ่งคน จะรู้ว่าใช่ไม่ใช่ก็ตรงที่ว่ายังคิดถึงคนใหม่ที่ว่า คนเก่าได้
<laughs> ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นนะ ก็เลยเริ่มเขียนบัว
ค่ะ
เขียนบัวแล้วเขียนบัวเนี่ย จะเขียนอะไรเนี่ยมันต้องไปหาของจริง
ตอนนั้นนะพออาจารย์เริ่มเริ่มจากพ่อม้าป่าแล้วมาเป็นบัวเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ครับ ต้องวางมาครับ
ค่ะ
ไม่ได้นะทำสองอย่างร่วมกันไม่ได้ไม่ได้อารมณ์เสียหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเขียนถ้าเขียนบัวมาเขียนมานะรูปมามาจะเป็น realistic ไปเลย
ค่ะ
มันไม่มีพลังเท่าไหร่มันไม่มีอะไรเท่าไหร่
ใช่ค่ะค่ะ
หรือถ้าเขียนบัวเขียนม้าแล้วไปเขียนบัวสลับกันอย่างนี้นะบัวก็จะไม่ค่อย
ค่ะ
นิ่มนวลไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
ค่ะ
จะต้องทิ้งผมวางเลย
อ่าพอวางม้าไปคราวนี้แหละบัวแหละโอ้โหเป็นไงคะ
ไม่เอาละ บัวละมาละ บัวละ บัวก็เขียนบัวทีนี้ในสมองที่มีบัวอยู่ในสมองเนี่ยมันมีไม่กี่ใบหรอก
ค่ะ
ทำงานอะไรนี่นะเรื่องนี้นะต้องไปศึกษาต้องไปค้นคว้าหาความจริงไม่ใช่แค่นั้นกว่าจะไปถึงน้ำอะไรบ้างจะเจอก้านบัวเป็นไง
ต้องเห็นของจริง ค่ะ
ไม่ใช่ก้านบัวสีทาทาเป็นก้านไม่ใช่มันจะต้องมีอะไร
เพราะว่ามันจะมีตุ่มเล็กๆๆๆๆๆอ่า
ใช่มีตุ่มเล็กแล้วแล้วจะมีหนอนมีอะไรขึ้นบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
นี่นี่ความจริงนะเราจะเอาไม่เอาก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
มองลงไปปั๊บผิวพื้นปั๊บ มีตะไคร่มี
โคลนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แหนมีบามี มีไอ้ผักบุ้งผัก
ค่ะ
อะไรต่ออะไรเนี่ยมองไปมีน้ำอีกปลาเข็มเงินปลาอะไรต่ออะไร
ค่ะ
มันหลากหลายทำให้เรา นั่นน่ะรู้สึก
สร้างจินตนาการให้เราได้มากมายเลย
ใช่ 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 ผมไปแทบทุกอาทิตย์
บัวในความคิดของอาจารย์มันคืออะไรในความหมายของอาจารย์
ทีแรกก็มีความคิดอะไรหรอก
ค่ะ
ก็เห็นว่าสวย
อือหือ
แล้วรู้สึกก็ มีหลากหลายที่งดงามต่างๆให้เราเห็นเราดูแล้วก็ติดใจตึงๆใจเอามาวาด
ค่ะ
ต่อไปเราก็เริ่ม เอา จินตนาการทางธรรมะมาบวกเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เช่นว่าบัวมี
บัวสีเหล่า
ใช่บัวสี่เหล่าบ้างอะไรอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เป็นการอิงธรรมะไป
อือหือ
บ้าง
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ เอาธรรมชาติล้วนๆมามานั่นไป
ค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยโหชุดบัวของอาจารย์นี่ถือว่าเป็นบัวในตำนานเลยที่ทุกๆคนก็จะชื่นชอบ
เขาว่าอย่างนั้น
ในงานบัวของอาจารย์
มีคนเขาชมแต่คนเก่งๆเขาก็มีเยอะ ผมก็เพียงว่าเออทำมานานเท่านั้นเอง เออก็เขียนบัวมาแค่ยี่สิบสามสิบปีสี่สิบปี
แค่นั้นเองแต่ในช่วงหน้าค่ะอาจารย์นะคะเชื่อเลยว่าลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์รอช่วงเวลานี้แหละค่ะ
อ่า ครับ
อยากจะให้อาจารย์ช่วยสอนนะคะเวลาการขึ้นบัวทำบัวเราจะต้องทำยังไงแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะห้ามพลาดค่ะ
ได้ครับ ครับ ครับ
Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show นะคะตอนนี้นี่ถึงเวลาโชว์แล้วค่ะอาจารย์
ครับ
นะคะเริ่มต้นจากการตอนนี้อาจารย์ได้ทำการรองพื้น
ครับ ครับมันมาจากสีขาวๆนั่นแหละ
อาค่ะ
เป็นแคนวัสธรรมดา
แคนวาสเปล่าค่ะ
ขาว ทำไมต้องลงพื้นสีอย่างนี้
นั่นน่ะสิคะอาจารย์
อันนี้มันทำมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วนะ
ค่ะ
เพราะเราก็ผ่านมาขาวๆนี่แหละ ทีนี้ ถ้าลงพื้นไว้ก่อนเนี่ย สีน้ำหนักกลางๆนะไอ้ตรงนี้มันช่วยได้หนึ่ง
ค่ะ อืม
สีเนี่ยมันช่วยนำทางเราไป
ค่ะ
สีจะไปร้อนหรือไปเย็น อืมหรือกลางๆไอ้สีเนี่ยที่ลงพื้นไว้เป็นสีนำตาเราพอนำตาเราแล้วก็ถ้าทำแล้วมันจะออกไปสีในแนวนั้น อันนี้เป็นวิธีการที่ทำมาแล้วก็รู้สึกว่า เป็นที่ นั่นของเรา
ค่ะ อันนี้ออกมันออกเป็นเหมือนสีเขียวขี้ม้าปะคะอาจารย์อ่า
ทีนี้ เขียวขี้ม้า
เขียวขี้ม้า
บางทีผมก็ใช้สีบลูบ้างสีน้ำตาลบ้างสีเหลืองบ้างแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าต้องการให้ออกสีร้อนๆเราก็ลงสีพื้นร้อนๆหน่อย
ค่ะ
มันจะนำทางเราไปอย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าเราต้องการจะวาดบัวอยู่ในช่วงเวลาไหน
ใช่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 
ใช่ไหมคะ
นี่แหละ อันนี้ก็เป็นวิธีการของผมนะ
ค่ะ
ก็ก็ ก็ก็ทำมามาอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ก็ทำจน
อ่า นะคะ อ่ะ ต่อไปนะ
ต่อไปก็
สีที่อาจารย์ใช้อาจารย์ใช้สีน้ำมัน
สีน้ำมัน
ในการทำงานนะคะอ่าเริ่มนะคะ
ใช่ครับ
ในการผสมสีแล้วค่ะ
ครับครับ ไอ้สีล่างสีสเก็ตนี่ก็ใช้สีอะไรก็ได้สีเข้มๆหน่อย
ค่ะ
สีเข้มๆหน่อยอืม
ใช้สีเข้มในการสเก็ตสังเกตนะคะ
ใช่
อาจารย์ใช้เกียงนะคะ
แล้วก็ใช้เตรียมเตรียมสีอื่นไว้ด้วย
อ่า
เผื่อเราต้องลงน้ำหนัก
ค่ะ
อันนี้สำคัญ พอเสร็จแล้วเนี่ยมัน ร่างเสร็จแล้วเนี่ยมันสามารถบอกได้เลยว่ารูปเราออกมาจะต้องมีน้ำหนักอย่างเงี้ย
เป็นยังไง ค่ะ
อืมไม่ใช่ทำไปฝันไปทำไปไม่ได้ผมผมผมทำไม่ได้ต้องต้องทำทำมาแล้วเรามองเห็นเลยว่ารูปออกมาจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักยังไงบรรยากาศยังไงน้ำหนักแสงเงาสีออกยังไง
ค่ะ
เพราะว่าเช้าสายบ่ายเย็นนี่น้ำหนักแสงสีเงาไม่เท่ากันนะ
ไม่เหมือนกัน อ่า
อันนี้ เมื่อเราได้ลงพื้นอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปคือสเก็ต
อือฮึ
การสเก็ตเนี่ยมันมันมันต้องวาง รูปแบบ
ค่ะ
ตำแหน่ง
ตำแหน่ง อ่า position ของมัน
ตำแหน่ง ของ ของดอกของใบของดอกตูมดอกดอกบานใบบานใบพอใบเหี่ยวใบอะไรจะอยู่ไหนถึงจะได้จังหวะจะโคนที่มันพอดี
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องวางก่อนจะเอาอะไรเป็นเป็นจุดเด่นของรูป
ค่ะ
จะเอาอะไร รูปส่วนมากก็มีใบกับใบมีดอกนั่นแหละ เราจะดอกหน่อยเอาเลือดหลอก ดอกนี่กลางไปก็ไม่ดีนะ
ค่ะ
ริมไปก็ไม่ดี
ค่ะ
มันต้องอยู่ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย ดอกดอกก็คงได้ประมาณเนี้ยนะ
อ่า ค่ะ
วางไป ได้แล้วนะดอกแล้วนะ
อ่า เป็นการขึ้นโครงก่อน
ขึ้นโครงก่อนทีนี้ก็เป็นใบ ใบก็อยู่ตรงนี้
อ่า ขึ้นใบแล้วนะ ก็คือสังเกตได้อาจารย์จะขึ้นฟอร์มก่อน ฟอร์มดอกยังไง ฟอร์มใบยังไง
อ่ะ
อ่า ค่ะ
อาจจะมีใบใบอ่อนที่มันแซมขึ้นมาข้างบนนี้ก็มา อ่ะ
อ่า ก็คือร่างภาพก่อนนะคะ
อ่านี่มีดอกแล้วใช่ไหม ดอกแล้วก็มีดอก
อาจจะมีดอกเพิ่มไหม
ดอกมีที่ต้องมี ตูมไปฮะ
คราวนี้ก็ร่างเรียบร้อยแล้ว
อ่าละละสมมุติแล้วแต่มันมันมันยังไม่ perfect หรอกมันต้องมีแต่นี้ทำให้ดู
ค่ะ
เออ นี่อะไรเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะน้ำน้ำก่อนเงาน้ำทั้งนี้อันนี้สำคัญมาก อืมอันนี้อยู่ตรงนี้เบาน้ำน้ำไปนี่เงาบัวใบบัวตรงนี้ใบใบไปอันนี้ไปใบไป อันนี้ใบแปะน้ำอ่ะไป ใบแปะน้ำแปะเข้าไปจะเอากี่ใบก็ให้มันจังหวะพอดีพอดี
คือถ้าสเก็ตที่ดีออกมามันก็เห็นรูปออกมาเลยนะคะนี่ตอนนี้โยเห็นรูปเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์วาดไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะต้องติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะตอนนี้นี่เข้าสู่เบรกสุดท้ายนะคะหลังจากที่อาจารย์ได้ขึ้นรูปให้เราดูแล้วเนี่ยอันนี้นี่เป็นภาพใหญ่นะคะที่เราเห็นตอนที่รายการเมื่อเมื่อช่วงของอาทิตย์ที่แล้วนะคะอ่ะตอนนี้อาจารย์กำลังจะ อันนี้นี่ไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะอาจารย์
หืม
ภาพเนี้ยค่ะ
ทั้งหมดเหรอ
ค่ะ
โอ้โหผมว่า สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์มั้งสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้
แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะเนี่ยอาจารย์
ครับครับ ครับสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะให้มันมากหน่อย
โอ้โห
เพราะยังไม่เลยในข้างหลังนี่ไม่ทำเลยเลยเนี่ย
ค่ะ
มันทำแล้วก็ต้องมีอากาศผลักระยะออกมาให้มันเห็น
ค่ะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ให้ความสำคัญกับอากาศนะคะก็เอออากาศก็คือด้านบนน่ะนะคะที่เห็นนะคะ
อันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะ
ค่ะ
เนี่ย
เนี่ยพอถ้าเก็บรายละเอียดมันจะกริบมากเลยใช่ไหมคะ
พอมีรายละเอียดมันก็ต้องมีเส้นดิเส้นกั้นเส้นอะไรต่ออะไรเนี่ยอะไร
ค่ะ นี่ขนาดอาจารย์
นี่นี่นี่มันยังไม่มีผมแค่ลงลงให้มัน สีให้มันได้สีให้น้ำหนักแสงเงาเท่านั้นแหละจบรายละเอียดยังไม่ไม่มี
อืม แล้ว การทำงานของอาจารย์จนมาถึงณวันนี้ค่ะหลักในการดำเนินชีวิตของอาจารย์คืออะไรคะในการยืนหยัดอยู่ในวงการศิลปะ
คือ ผมอยู่อย่างเงี้ยมานานนมกาเลแล้ว
ค่ะ
อยู่คนเดียว
ค่ะ
นานๆเขาก็จะมาคุยทีแม่บ้านนั่งคุยทีแล้วก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ชินต่อการอยู่โดดเดี่ยวคนเดียว
ค่ะ
เอาว่าผมว่าเป็นผมเป็นเป็นคนโชคดีนะ
ค่ะ
คือไม่เหงา
ค่ะ
ไม่อะไรมีงานทำ
ค่ะ
พอมีงานทำแล้วเราทำแล้วเรา happy เราเราเราสงบเราสบาย
ค่ะ
เออถ้าไม่มียุ่งนะ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ไอ้ ก็ เพราะไอ้การที่เราทำมานานมีคนรู้จักเยอะ งานเราก็ทำมาเต็มที่ก็เขาเห็นดีเห็นงามเขาก็ซื้อไปเราก็มีอยู่มีกิน เราไม่ต้องการอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องการอะไรแบบนี้ผมก็ทำงานทุกวันไม่ได้ตั้งเป้าเลยว่ากูต้องเอาเท่านั้นเอานี้ไม่มีไม่มีผมทำทำทำไปเรื่อยๆทำเนี่ยชีวิต
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างถ้าให้อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าจะมีอะไรแนะนำให้กับบรรดาศิลปินรุ่นหลานๆทั้งหลายว่าการจะยืนยงอยู่ในวงการศิลปะได้นั้นนะคะต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อ มันก็มีนะ
ค่ะ
คือ เอาของผมที่ผ่านมาแล้วกันนะ
ค่ะ
พูดถึงคนอื่นมันก็ผมเนี่ย ผมเนี่ย พอเข้าสู่วงการปั๊บบุคคลแรกที่ ช่วยเหลือแนะนำหรือเป็นครูบาอาจารย์ของผมก็ได้คือคุณนพรัตน์ลิวิสิทธิ์
ค่ะ
อืม ผมก็เข้าไปกราบไปหาท่าน
ค่ะ
บอกคุณนพรัตน์ครับ ผมต่อไปนี้ผมก็ต้องเขียนรูป ก็ต้องอยู่ในวงการผมไม่ทำงานอะไรแล้วผมก็อยู่อย่างนี้แล้วมีอะไรแนะนำให้ผมบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าคุณสะอาด คุณก็เรียนมาแล้ว คุณก็รู้มาแล้วฝีมือก็มีอยู่ ผมไม่มีอะไรแนะนำให้คุณหรอก สิ่งเดียวที่คุณต้องมี เป็นศิลปินต้องมี คือความขยัน คุณต้องทำ ต้องขยันไอ้สิ่งที่คุณทำที่คุณขยันแล้วมันจะมาสอนคุณเอง คุณสามารถจะวิจารณ์วิจารณ์งานคุณได้ไม่ดีเพราะอะไรผมเนี่ยดูไม่ดีเพราะอะไรผมรู้หมดอะ
ค่ะ
เออไม่ดีเออบรรยากาศไม่ดีอากาศไม่ดีไอ้นู่นไม่ดี
ค่ะ
ขยันอย่างเดียวครับ อย่างอื่นผมผมคิดว่าศิลปินเขาเรียนรู้มาเยอะแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้น แล้วก็หลักอิทธิบาทสี่ต้องมี
ค่ะ
ผมสอนสอนตัวเองแล้วก็สอนคนอื่นเสมอ
ค่ะ
ฉันทะ
ฉันทะ
ต้องชอบไอ้สิ่งที่คุณเขียนเนี่ยคุณต้องชอบ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาสั่งงานคุณไม่อยากเขียนอะไรวะอย่า
ค่ะ
เออสิ่งที่คุณชอบฉันทะวิริยะความภาคเพียร
ค่ะ
ต้องมี จิตตะจิตใจจดจ่อจดจ้องแต่งาน อย่าไปอย่าไปยุ่งอะไรบ้างมาย
ค่ะ
เออวิมังสา ทดลองทำแล้วไต่ตรองดูซิ
ค่ะ
มันเป็นยังไงไอ้นี่มันยังไงไอ้นี่มันยังไงไอ้นั่นมันยังไงศึกษาไปในตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
เออดูเรื่องราวดูอะไรให้มากด้วยนั่นแหละ อิทธิบาทสี่พระเจ้าบอกสอนคุณจะเป็นพุทธเจ้ายังได้เลย
ค่ะ
แล้วเราเป็นนักเขียนอย่างนี้ทำไมจะไม่ได้
ค่ะ
เห็นไหมจริง
เพราะฉะนั้นศิลปินขาดการศึกษาไม่ได้
ไม่ได้
ต้องศึกษา
เออไม่ได้กูดังแล้วไว้กูอยู่งี้แล้วกูไม่ต้องอะไรไม่ได้ไม่ได้มันก็ย่ำอยู่เท้าอยู่กับที่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าต้องการพัฒนาต้องการอะไรต้องเรียนรู้ต้องศึกษา
เรียนรู้นะคะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้นี่เต็มอิ่มจริงๆนะคะ กับสองสัปดาห์นะคะ กับอาจารย์สะอาดนะคะ เรียกว่านะคะวันนี้นี่ได้ความอิ่มเอมสองอาทิตย์เต็มๆเลยนะคะ ยังไงต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากที่ให้เกียรติกับทางรายการของโยนะคะค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ต้องขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์ใจดีของโยด้วยนะคะ บริษัทนะคะ คาเท่แอนด์ค่ะ ขอขอบคุณมิสตาคลินิกนะคะ ขอขอบคุณนะคะสีอาร์ติสติกค่ะนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ The Mandadi Heritage นะคะ เชียงใหม่ และถ้าเกิดใส่กรอบรูปนะคะที่ Suntop ค่ะนะคะ ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ พบกับรายการ Guest Star Art Show ได้ใหม่ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอส ดี แห่งนี้นะคะ และอย่าลืมคลิกไลค์แฟนเพจของรายการ Guest Star Art Show และ Guest Star Art Merit นะคะ สนับสนุนผลงานศิลปะในเพจของเรานะคะ เงินรายได้ส่วนหนึ่งของเรานะคะ จะเข้ามูลนิธิช่างเถิดนะคะ ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือนักศึกษาศิลปะที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และก็นำมาสนับสนุนรายการของเรานี่แหละค่ะ ยังไงนะคะ ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ของเราได้ใหม่นะคะ วันนี้นะคะ เราทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สิ่งเดียวที่คุณต้องมีเป็นศิลปินต้องมีคือความขยันคุณต้องทำต้องขยันไอ้สิ่งที่คุณทำสิ่งคุณขยันแล้วมันจะมาสอนคุณเอง